คงเป็นวิชามารเพลิดเพลินหัวใจหลายคน
สุดท้ายขออีกข้อเดียว ความ perfect กันไปนั่นเอง
พ่อกับแม่ของผมแยกทางกัน เหตุผลที่ผมอยากเรียนออกแบบแฟชั่นดีไซเนอร์ครับผมเพราะว่ามีการร้องเพลง ที่ตามงานเนี่ยครับผมไม่มีเสื้อผ้าที่จะแบบไปใส่อะไรประมาณนี้ ราคาชุดเช่าชุดเลยมันมันก็แพงผมก็เลยแบบไปหาผ้าที่มันพอที่จะทำได้ครับผมก็เอามาทำแล้วก็มาสร้างสรรค์ผลงานของผมขึ้นมาเองครับผม
ความสวยเธอเป็นต่อ คาลมไม่เป็นรอง
หายใจด้วย
แม้นหากให้เจอ
เก่งในระดับที่ผมมีความ Amazing คือผมกับแม็กเนี่ยมองหน้ากันเลยพอน้องเข้าตังร้องในท่อนของตัวเองจบครั้งแรกแล้วก็ ใช่เลยว่ะพูดพร้อมกัน
คงเป็นวิชามาร ราพลานหัวใจหลายคน มารยาร้อยเล่ห์กล ฝึกฝนได้อย่างช้ำชองความสวยเธอเป็นต่อ อาคารมไม่เป็นรอง แม้นหากเคยเจอเธอเป็นต้องมองไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต
แม้นหากให้เจอเธอเป็นต้องมอง ไม่ตายก็เลี้ยงไม่ โต